สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันนี้ถ้าใครยังไม่นอนนะ ประมาณสามทุ่ม ผมเองก็จะไปไลฟ์สดกับคุณวิทย์สกายวอล์กเกอร์นะครับ โดยการไลฟ์ผ่าน StreamYard นะครับ ในช่องของคุณวิทย์สกายวอล์กเกอร์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามคุณวิทย์สกายวอล์กเกอร์ก็กดติดตามได้นะครับ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เมื่อกี้ผมก็พยายามจะเข้าไลฟ์สดของผมนี่แหละใน YouTube แต่มันเด้งออกนะครับ มันขึ้นว่าขัดข้อง ยังไงผมก็ต้องขออภัยทุกคนมานะ ที่นี้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ ถ้าใครยังไม่นอนนะ สามารถไปรับชมรับฟังกันได้ เชื่อว่ายังมีหลายคนที่หนักอยู่นะครับ แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ การพนันเนี่ยมันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น ขอแค่คุณไม่ฝากไม่เติมเล่นในแต่ละวันมันก็จบ แต่ถ้าห้ามใจไม่ได้จริง ๆ ก็ให้คนอื่นเขามาจัดการเรื่องเงินให้นะครับ ดูอายุของตัวเองให้ดีนะครับ ว่าควรจะพอแล้วหรือเปล่า ถ้าไปต่อมันก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ความเจ็บช้ำนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในช่องวิทย์สกายวอล์กเกอร์ช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับ สวัสดีครับ